สวัสดีเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ คุณครูวัชราภรณ์นะคะ ซึ่งเราจะเรียนรู้ในหน่วยที่สาม นะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือวิทยาการคำนวณแล้วหรือยังคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องเอ่อการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะในหน้าที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูก็จะ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ ในส่วนของ เอ่อการใช้เว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ และโปรแกรม ที่นักเรียนใช้สำหรับ สร้างงานหรือเข้าไปทำงานในรายวิชาของคุณครูวัชราภรณ์หรือว่าวิชาต่างๆนั้นนะคะ คุณครูก็อยากจะทราบว่า โปรแกรมที่ ขึ้นบนหน้าจอนะคะ อีกสักครู่หนึ่ง นักเรียน ทราบไหมว่าแต่ละโปรแกรมที่ แสดงให้เห็นนี้ นะคะ ในหนังสือหน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ โปรแกรมทางฝั่งซ้ายกับโปรแกรมทางฝั่งขวา มันต่างกันอย่างไร ใครจะตอบได้ ถ้าใครตอบก็เปิดไมโครโฟนได้เลยนะคะ อ่ะ อ่ะตอบให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ อ่ะโปรแกรมทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ตรงนี้ต่างกันอย่างไรคะ อ่ะโอเคไม่มีใครตอบเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังเนาะอ่ะ โปรแกรม ที่นักเรียนเห็นเนี่ยคุณครูจะ ใส่เครื่องหมายถูกไว้ด้านหน้าใช่ไหมคะ ทางฝั่งขวาคุณครูจะกดกากบาทไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอ่าสัญลักษณ์กากบาทแสดงว่าโปรแกรมเหล่านี้ สามารถที่จะ เข้าสู่ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ นะคะ ประกอบด้วยโปรแกรมอะไรบ้างอ่ะยกตัวอย่างมาหนึ่งโปรแกรมที่นักเรียนรู้จัก แล้วตอบคุณครูว่านักเรียนรู้จักเว็บเบราว์เซอร์ ตัวไหน ชื่อว่าอะไร อ่ะ ใครจะตอบคุณครูคะ เคยเห็น ไอคอนนี้ไหม หรือเว็บเบราว์เซอร์นี้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
Google Chrome ค่ะ
อ๋อเก่งมากค่ะ Google Chrome ซึ่งโดยปกตินักเรียนก็จะ ใช้ เข้าอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะใช้ Google Chrome เป็นหลักใช่ไหมคะอ่า อีกตัวหนึ่งเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้อ่าเขา ชื่อว่า Safari นะคะ อีกตัวหนึ่ง อ่า ตัวนี้นะคะ เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหมลูก เขาชื่อว่าอะไร ตัวเว็บเบราว์เซอร์นี้ค่ะ อ่า รู้จักไหมคะ Mozilla Firefox นะคะ แล้วก็ Microsoft Edge นะคะ ตัวนี้ เราก็จะเห็นเป็นรูปคล้ายๆตัว E เล็กภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนฝั่งขวา เป็นตัวโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ไม่สามารถจะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ เพราะเป็นโปรแกรมใช้งานตามลักษณะของงานต่างๆ เช่น โปรแกรมแรกนี้คือโปรแกรม Paint ส่วนใหญ่เราก็จะไว้ในการออกแบบแล้วก็วาดภาพ ใช่ไหมคะ โปรแกรมนี้คือไอคอนของโปรแกรม Microsoft Word ซึ่งเอาไว้สำหรับ พิมพ์งานประมวลงานทำเอกสารรายงานต่างๆ โปรแกรมนี้ก็คือ Microsoft Excel ก็เป็นตารางงานหรือตารางทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณสถิติต่างๆนั่นเอง และโปรแกรมนี้ นักเรียนเคยใช้เวลาเรียนในห้องคอมพิวเตอร์ ก็คือ Microsoft PowerPoint นักเรียนใช้สำหรับในการนำเสนองานใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะ เข้าโปรแกรม อินเทอร์เน็ตให้นักเรียนได้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นเอ่อ Facebook Facebook ก็เป็นโปรแกรม เอ่อออนไลน์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปที่ Google นะคะ นักเรียนก็ สังเกตดูว่า เวลาที่เรา พิมพ์ชื่อเว็บเนี่ย เราจะพิมพ์ที่ ส่วนที่พิมพ์ชื่อเว็บ เขาเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ หรือ ยู อาร์ แอล ซึ่งเป็นชื่อที่อยู่ของเว็บไซต์ที่พวกเราจะต้องพิมพ์ลงไป อย่างเช่นคุณครูพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม เห็นไหมคะอ่ะทีนี้เวลาที่เราจะค้นหาข้อมูล เราก็จะมาพิมพ์ตรงส่วนค้นหาตรงนี้ถูกไหมคะอ่ะทีนี้นักเรียนดูหนังสือในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ต่อเลยค่ะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด อ่าดูหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวขอดูนักเรียนนิดนึงว่า มีใครเข้าระบบมาเพิ่มเปล่า ไม่มีนะคะอ่ะมีกี่คนเราก็เรียนกันนะคะอ่ะเปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนักเรียนดูว่าการที่เรานั้นเนี่ยจะสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต การสืบค้นข้อมูลอินเทอร์เน็ตนั้นจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบแรกนะคะ เห็นข้อหนึ่งไหมคะลูก ข้อหนึ่งอ่ะเห็นไหมคะ ข้อหนึ่ง การสืบค้นในรูปแบบ Index Directory นะคะ อย่างเช่นเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปค้นหาข้อมูลก็คือในหนังสือยกตัวอย่างเว็บไซต์อะไรไว้คะ เว็บไซต์อะไรคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อะไร อ่านว่าอะไรคะเนี่ย S A N O O K อ่านว่าสนุก ดอท คอม นักเรียนดูนะคะ การสืบค้นในรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือรูปแบบของ Index Directory เป็นการสืบค้นที่เขาเว็บไซต์ต่างๆที่ที่เราเข้าไปสู่ระบบเว็บไซต์นั้นๆเนี่ย เขาจะมีการจัดหมวดหมู่ไว้แล้ว เห็นไหมคะ หมวดหมู่นี่ เรื่องฮอต หมวดหมู่เรื่องฮอต หมวดหมู่ข่าว หมวดหมู่ข่าวบันเทิง หมวดหมู่กีฬา หมวดหมู่รถยนต์ เห็นไหมคะ หมวดหมู่ไอที หมวดหมู่เกม หมวดหมู่ผู้ชาย หมวดหมู่ผู้หญิง เห็นไหมคะ จะมีเป็นหมวดหมู่ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งอันนี้แหละ ถ้าเป็นเว็บลักษณะนี้เขาก็เรียกว่าเป็นรูปแบบของ Index Directory นั่นเองนะคะ เป็นการสืบค้นแบบแบ่งเป็นหมวดหมู่อ่าทีนี้เราไปดูว่าถ้าเป็นการสืบค้นในรูปแบบของ Search Engine ล่ะคะ ดูนะคะ เว็บไซต์ที่ ใช้สำหรับสืบค้นในรูปแบบ Search Engine ก็คือ เว็บไซต์ที่เราเข้าประจำ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นั่นเอง อ่ะเห็นไหมคะลูก ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถ สืบค้นข้อมูลอย่างเช่นในหนังสือให้เราสืบค้น แผนที่ประเทศไทย ใช่ไหมคะ อ่ามันก็จะขึ้นมา ทั้งรูปภาพ Image ที่เป็นแผนที่ประเทศไทย แล้วก็ จะมีรายละเอียดนะคะ รายละเอียดถ้าเราเข้าไปดูเป็นตัวพวกคอนเทนต์เนื้อหารายละเอียดต่างๆ แล้วก็จะมีรูปภาพประกอบนะคะ ประเทศไทยประกอบด้วย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ภูมิภาค ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตก อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับวิชาสังคมศึกษาเลยที่นักเรียนได้เรียนใช่ไหมคะ เกี่ยวกับภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ อ่ะ ถ้าหากว่า เอ่อ เราจะใช้เว็บอื่นบ้างล่ะ เราก็สามารถเปิดไปได้อีกนะคะ ในหนังสือหน้า สี่สิบแปด นะคะ คุณครูก็จะลองใช้ Bing บ้างนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ไอ บี ไอ เอ็น จี อ่า บิง ดอท คอม เห็นไหมคะ เว็บไซต์นี้ก็ระบุคำค้นได้เช่นกัน คำค้นในที่นี้เขาก็เรียกว่า keyword นะคะ keyword อย่างเช่นคุณครูต้องการจะสืบค้น เกี่ยวกับ O O อะไร โอไมครอน เห็นไหมคะ โอไมครอน โอไมครอนเป็นอ่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ ตอนนี้ระบาดใน เด็กๆนะคะ ซึ่ง โดยเฉพาะ นักเรียนที่ เรียนทั้ง ปฐมวัยด้วยอนุบาลประถมศึกษาเนี่ย เหมือนจะติดโอมิครอนกันหลายคนนะคะ แต่ก็รักษาหายเห็นไหมคะอ่ะเป็น ไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนคืออะไร เราก็ เข้าไปดู ในเว็บที่เราสืบค้นหรือว่าค้นหาเห็นไหมคะ อ่ะทีนี้ เราก็จะต้องทราบว่าชื่อเว็บที่เรานำมาหรือสืบค้นนั้น ชื่อเว็บอะไร เราบางครั้งถ้าเราทำรายงานส่งคุณครู เราจะต้องมีการอ้างอิงเว็บไซต์นั่นเอง เห็นไหมคะ อ้างอิงเว็บไซต์ตัวนี้ที่คุณครูทำแถบสีฟ้าไว้เนี่ย เขาเรียกว่าเว็บไซต์อ้างอิง หรือที่อยู่ของเว็บไซต์ที่เราทำการสืบค้นข้อมูลนั่นเองนะคะ หรือบางคนก็ต้องการสืบค้นเรื่องอื่นๆเราก็พิมพ์ลงไปนะคะ แล้วเราก็กดอ่า search the web นะคะ เราก็สามารถที่จะค้นหา keyword คำสำคัญต่างๆได้อ่ะทีนี้เปิดหนังสือไปที่หน้า ห้าสิบ นะคะ หน้า ห้าสิบ เราไปดูเอ่อเขาเรียกว่าการที่เราจะนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งที่ครูกำลังจะบอกก็คือ domain name หรือที่อยู่ของเว็บไซต์นะคะ นักเรียนอาจจะไม่เคยสังเกตหรือเคยสังเกตไหมว่า การที่เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์แล้วก็ domain name เอ่อ domain name นะคะ มันต่างกันตรงนี้ค่ะ มันต่างกันทำไมมันถึงต่างกัน แล้วเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์เนี่ย เราจะพิจารณาความน่าเชื่อถือได้อย่างไรนะคะอ่ะสมมุติว่าอันนี้คือเว็บไซต์ โอเบก ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะคะ ซึ่งเว็บนี้คือเว็บสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเห็นไหมคะอ่ะเวลาที่คุณครูมอบหมายงานให้กับนักเรียนเนี่ย คุณครูอย่างเช่น คุณครูวัชราภรณ์บอกว่าอ่ะนักเรียนคะเดี๋ยววันนี้นะคะ หลังจากเรียนกับคุณครูวัชราภรณ์แล้ว ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเรื่องไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน แล้วให้นักเรียนทำเป็นรายงานหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นักเรียนจะต้องเริ่มจากอะไร เริ่มจากกำหนดหัวข้อใช่ไหมกำหนดหัวข้อ ซึ่งหัวข้อในที่นี้ หัวข้อเรื่องอะไรคะลูก คุณครูก็กลับไปที่ Google แล้วก็ไปพิมพ์โอมิครอน โอไมครอนนะคะ อ่า คุณครู ก็สืบค้นไป แล้วสิ่งแรกที่นักเรียนจะทำรายงานส่งคุณครูก็คือนักเรียนจะต้องกำหนดหัวข้อใช่ไหมคะและ เลือกคำค้น เลือกคำค้นคำค้นก็คือ ไวรัส โควิด สองพันสิบเก้า หรือเราจะ search คำว่าโอมิครอนก็ได้โอมิครอนนะคะซึ่งเราก็จะระบุคำค้นเข้าไปเหมือนที่คุณครูระบุแล้วก็ เข้ามาที่หน้าเว็บนี้นั่นเองเห็นไหมคะมันก็จะมีหลากหลายเว็บไซต์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลว่า เว็บไซต์บางเว็บมันอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็ได้ หรือเราอาจจะดูจากชื่อเว็บไซต์ ที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ ดอท go ดอท th นะคะอันนี้อันนี้เป็น .net เห็นไหมคะ .net ในหนังสือถ้านักเรียนดู ถ้าเป็น .ac อย่างเช่น คุณครูพิมพ์ว่า เอ่อ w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  อนุบาลสุพรรณ A N U B A N อนุบาลสุพรรณ A C T H อ่ะ อันนี้หมายความว่าเราจะเข้าไปชื่อของ เว็บไซต์โรงเรียนอนุบาลสุพรรณแต่ พอดี เว็บไซต์โรงเรียนอาจจะมีปัญหาเข้าไม่ได้ในตอนนี้นะคะมันก็เลยขึ้นหน้าจอเหมือนเหมือน ที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเป็น .ac .th นั่นหมายความว่าเป็นหน่วยงานการศึกษาหรือหน่วยงาน ที่เป็นสถาบันการศึกษานั่นเองนะคะอ่ะแต่ถ้าเป็น .go อย่างเช่น w w w dot อะไรคะ สุพรรณหนึ่งสุพรรณหนึ่ง go th นะคะ โอเค พอ search ไปแล้วพิมพ์ไปเข้าไปอันนี้ ก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง อันนี้ถ้าเป็น go th นั่นหมายความว่าเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานทางภาครัฐนั่นเอง เห็นไหมคะอ่าเป็นหน่วยงานทางภาครัฐนั่นเองอ่า ถ้าหากเป็นเว็บไซต์ทางการค้าก็จะลงท้ายด้วย co dot th นะคะ หรือถ้าเป็นเว็บไซต์องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ จี อย่างเช่นนักเรียนเคยเข้าเว็บเว็บไซต์เว็บหนึ่งชื่อว่า code dot org อ่า นักเรียนเข้าไป เอ่อเรียน coding เห็นไหมคะ เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ขององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร จะสังเกตว่าเราเข้ามาเรียนรู้โดยไม่ต้องเสียสตังค์สักบาทเดียวเลย เราสามารถเรียนรู้เว็บของเขาได้ ซึ่งเป็นการเรียนรู้เรื่องของ coding นั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะพอทราบแล้วว่า เอ่อ เว็บไซต์ที่เรานั้น เอ่อ search หรือว่าพิมพ์ค้นหา ผ่าน ยู อาร์ แอล หรือเว็บเบราว์เซอร์ มันก็จะต้องประเมินความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ เราก็กลับไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล เหมือนเดิมนะคะอ่ะทีนี้ หลังจากที่เราประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลแล้ว เรา พิมพ์ว่า โอมิครอนใช่ไหม แล้วเราก็จะดูบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ลงท้ายเป็นโดเมนที่คุณครูยกตัวอย่างไป แต่มันอาจจะเป็น โดเมน ดอท คอม ก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น ดอท คอม ที่อยู่ของเว็บไซต์ก็คือตรงนี้เลยนะคะ ยู อาร์ แอล นี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการรวบรวมข้อมูลในเรื่องของอะไร ในเรื่องของ โควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ เราก็รวบรวมข้อมูล นักเรียนก็ ทำลงกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วนำเสนอข้อมูลโดย ให้นักเรียน มีการอ้างอิงข้อมูลด้วยนะคะ อ้างอิงนี่นักเรียนต้องดูว่า ชื่อเว็บเนี่ยเราต้องเอามาอ้างอิงให้ถูก ไม่ใช่อ้างอิงว่า google dot com นะคะ เราจะต้องอ้างอิงเป็นชื่อเว็บให้ถูกนะคะ ทั้งนี้ ให้นักเรียนแต่ละคนนะคะอ่ะนำเสนอข้อมูลเรื่อง โอมิครอน หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นักเรียนสามารถที่จะ นักเรียนสามารถที่จะ พิมพ์ก็ได้ พิมพ์โดยนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต มาโดยใช้โปรแกรมที่นักเรียนถนัด ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Microsoft Word Microsoft PowerPoint หรือแอปพลิเคชันต่างๆ บนโทรศัพท์มือถือ หรือในแท็บเล็ตนะคะ ในคอมพิวเตอร์ พี ซี แล้วนักเรียนอาจจะทำเป็น Mind Mapping ก็ได้ นักเรียนสรุป เป็นความเรียงก็ได้ ลงกระดาษ เอ สี่ คนละหนึ่งแผ่น เรื่อง โอมิครอน แล้วอย่าลืมอ้างอิงข้อมูลว่าเรานั้นนำมาจากเว็บไซต์อะไร งานสำหรับวันนี้นะคะ สิบคะแนน วิชาวิทยาการคำนวณ อ่ะ ใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย ถ้าสงสัยถามได้เลยค่ะลูก ถามเลยค่ะ เปิดไมค์เลยลูก สงสัยไหมคะ ไม่สงสัยนะคะ การบ้านวันนี้คือให้สืบค้นข้อมูลเรื่องโอไมครอน จากเว็บไซต์อะไรก็ได้ แล้วก็สรุปเป็นความเรียงลงกระดาษ เอ สี่ หรือถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกในการที่จะพิมพ์ หรือตกแต่งผ่านสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์เทคโนโลยี ให้นักเรียนเขียนก็ได้ค่ะ เขียนลงกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม อย่าลืมค่ะ อย่าลืมอ้างอิงชื่อเว็บไซต์ที่นักเรียนได้สืบค้นมานะคะ ว่าชื่อเว็บไซต์อะไร แล้วก็ถ่ายรูปงานใส่ไว้ในอัลบั้มรายกลุ่ม หรือส่งเป็นภาพงานของตัวเองมาในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีงานหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ จะทำเป็น mind map ก็ได้ mind mapping นะคะ โอมิครอน ใครเข้าใจแล้ว show hand please ยกมือค่ะ โอเค อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวคุณครูจะอัพคลิปนี้ที่สอนวันนี้นะคะ ขึ้น YouTube แล้วเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้เพื่อนๆในไลน์กลุ่มสำหรับวันนี้นะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มสีแดงนะคะ วางสายออกจากระบบไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไปทำงานวิชาคุณครูต่อเลยนะคะ